พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ล่าสุดนี้นะคะ บอสบอยไม่ทนค่ะ ออกมาพูดในคำคำนี้โดยด่วน ทำไมผมจะไม่อยากอยู่กับลูก หลังจากที่มีคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ที่ยาวเหยียดมาก ในการที่ว่าทำไมลูกถามหา หรือว่าทำไมอะไรทำไมไม่อยู่กับลูก ไม่สงสารเด็กหรอ ประมาณนี้หลากหลายความคิดเห็นมากพี่น้องคะ วันนี้นะคะจะมาพูดให้ฟังกันว่าที่ไปที่มาเป็นอะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นกับทางบอสบอยศิริชัย ทำไมได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวแบบนี้ แฟนคลับหลายท่านก็เป็นห่วงค่ะ บางคนบอกโอ๊ย นานาจิตตังบอสเอ้ย ร้อยพ่อพันแม่ ห้ามบ่ได้ดอก สำหรับความคิดของคนนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ สำหรับประมาณไม่กี่นาทีที่ผ่านมาค่ะ ทางบอสบอยศิริชัยได้มีการโพสต์ พร้อมกับข้อความที่แบบว่าแบบ เออเนี่ย ฉันคิดเหมือนกันเลยกับเรื่องราวนี้ ในการที่ว่าใส่ร้ายป้ายสี ในการที่ว่าแบบ เออเนี่ยเห็นไหม บอสบอยไม่ใส่ใจลูก ไม่ห่วงใยลูกอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าบอสบอยค่ะ ได้มีการไปเจอคอมเมนต์หนึ่งในแอปแดงเนาะ แล้วก็มีการคุยกันวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะ ต้นเรื่องค่ะ มาจากคอมเมนต์ยายอันหนึ่งพี่น้อง ออกมาคอมเมนต์เพิ่นว่า คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่เหมือนแม่แตนและลูกมาหาพ่อทำไมไม่รอลูก ถ้าฉันเป็นแม่แตนฉันก็น้อยใจเหมือนกัน หอบลูกมาหาพ่อ แต่พ่อไม่สนลูก อย่าหาว่าแม่สอนนะ ผิดกับเมียอย่าลงที่ลูกนะ ลูกรักเขาให้กับความสุขเขา เพราะเราเอาเขามาอยู่ในครอบครัวเรา แล้วแม่ดูคลิปแล้วมันแปลกๆ อันนี้คือเป็นต้นโพสต์ที่เกิดดราม่าค่ะ ต่อมามีแฟนคลับก็ตามมาคอมเมนต์เหมือนกัน บอกว่าเขาคงสงสารเด็กน้องเพชรน้องพลอยจ้า อีกคนนึงบอกว่า ดูแปลกๆเหมือนกัน นึกว่าเราคิดไปเองคนเดียว สงสารน้องๆจังมาหาพ่อเก้อเลย เราว่าเขาไม่ได้ผิดกันกับเมียหรอก เราว่าย่ากับยายดูแปลกๆมากกว่า ความคิดส่วนตัวนะคะ เท่าที่ดูคลิปมาเนาะ เนี่ย คอมเมนต์อีกพี่น้อง บอกว่าเอาเขามาเป็นนามสกุลตัวเอง ให้ความอบอุ่น ให้ความอบอุ่น เรายังดูสงสารเด็กอยู่เลย เขากินเช้ายังมีความสุข เขายังว่าจะไปกินกำแพเลย เขาได้รับรางวัล เขาได้รับรางวัล เขาครอบคนรวย สงสารเด็กพ่อแม่จริง น่าจะเอาไปเสียลูก น่ารักมาก ฉลาดมาก โอ้ยาย พี่ไม่เข้าใจค่ะ นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนี่ย เยอะมาก คอมเมนต์แบบ เออเนี่ย เห็นไหม ยายกับยา ยายกับตาเนี่ย พาลูก พาน้องเพชรน้องพลอยมาหาพ่อบอย พ่อบอยก็ปล่อยให้รอเก้อ ประมาณเนี่ย พี่น้องค่ะเนาะ เสพข่าวให้มีสตินะคะ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินอะไรไปก่อนเลย มีที่ไหนที่พ่อเขาไม่รักลูก พ่อบอย บอสบอยเนี่ยตั้งแต่ดูมาเพิ่นแบบฮักเพชรพลอยบักอย่างคักพี่น้องค่ะ รัก รู้สึก รู้ซึ้งถึงความเป็นพ่อ ซ้อแอนเหมือนกัน รู้ซึ้งถึงความเป็นแม่ ให้สัมภาษณ์ที่ไหนก็ตามแต่ละ ซ้อแอนพูดเสมอว่า พยายามที่จะซึมซับในความเป็นแม่ให้เขารู้ว่า เออ เราเนี่ยเป็นแม่เขานะ ประมาณนี้นั่นเองค่ะ แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์บ้าง บอสบอยทำการแคปค่ะ พร้อมกับข้อความที่บอกว่า ตั้งสตินะครับคุณแม่ มองแบบกลางๆนะครับ ผมมีนัดประชุมกับผู้รับเหมา ซึ่งนานๆทีผมจะได้มาดูงานจริงๆแล้ว เราควรมาอยู่หน้างานทุกวันด้วยซ้ำ และงานช่วงนี้เป็นงานเก็บรายละเอียดที่สำคัญ และแอนเป็นเจ้าของ เป็นคนลงทุน ผมเองต้องมาตรวจและตัดสินใจในส่วนต่างๆ ตัดสินในส่วนต่างๆด้วยตนเอง ลูกคุณยายดูแลเป็นอย่างดี ผมและแอนวิดีโอคอลหาลูกตลอด เพราะอยู่ไกล มีพ่อแม่คนไหนที่อยากอยู่ไกลลูก พร้อมกับอีโมจิงง มีไหม เพิ่นว่า มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่อยากอยู่กับลูก พร้อมกับอีโมจิ ผมและแอนทำอะไรก็เพื่อเขา ถ้าแม่คิดมากแม่อดทนแล้วเก็บไว้ในใจ อย่าปล่อยพลังลบแบบนี้ออกมาใส่ครอบครัวคนอื่น มันจะเป็นเวรเป็นกรรม ย้อนกลับไปใส่ครอบครัวของเจ้าของนะครับแม่ครับ นะคะ พี่น้องค่ะเนาะ กับเรื่องราวที่เป็นบอส บอสก็สูน เป็นเฮา เฮาก็สูนพี่น้องค่ะ ที่อยู่ดีๆมาว่าว่า เออ เป็นหยังเฮาบ่รักลูก เป็นหยังเฮาคือปล่อยให้ลูกถ่าลูกคอย ประมาณนี้ก็คือจั่งว่าแหละ ใครจะอยากอยู่ไกลลูก บอสก็รู้อยู่ว่า อะ รู้อยู่ว่าลูกมา แต่ก็แบบขอไปงานก่อน เพราะว่ารายละเอียดในการผู้รับจ้างเหมา ในการที่ว่าเขามาหน้างานเนาะ เพราะว่าคือจั่งบอสว่าคือแบบว่านานๆทีจะได้มาหน้างานนั่นเองค่ะ ก็คือแบบว่า เออ เนี่ย ก็อยู่อยู่ ก็รักลูกอยู่ ก็หวงลูกอยู่ แต่แบ่ง แบ่ง แบ่งให้เป็นสัดเป็นส่วน นั่นเอง ไม่ใช่ว่าแบบเจอลูกแล้วงานที่อื่นไม่เอาเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ แบบเจอลูกแล้ว โอ๊ย น้องเพชร น้องพลอย แล้วไม่สนงานข้างหลัง อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะว่าบอสก็คือแบบพี่น้องค่ะ ทุกคนจะรู้แหละว่าบอสมีธุรกิจอะไรมากมายซะเหลือเกิน กับทางบอสบอยศิริชัยนั่นเองเนาะ รักศิลปินพี่น้องค่ะ เสพ ซัพพอร์ตนะคะ อย่าทำแบบว่าปล่อยพลังลบใส่เขาแบบนี้ ศิลปินก็มีหัวใจเนาะ ศิลปินก็แบบมีความรู้สึกเหมือนกันกับเรานั่นแหละ อย่าว่าเขาบ่มีพลังลบปล่อยออกไปนะ คือแบบ โอ้โห เพิ่นน่ะเก็บดัน เก็บความเก็บกด เก็บมาคิด เก็บมาวิเคราะห์ เก็บมาหลากหลาย นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ค่ะมาดูคอมเมนต์บ้าง แฟนคลับคอมเมนต์เยอะมากกับเรื่องราวนี้ บางคนน่ะเป็นห่วงบอสบอยว่า เออเนี่ย สู้ๆนะคะบอสบอย เป็นกำลังใจให้ค่ะ ทั้งคุณบอยและคุณแอน นี่แหละพวกเม้นบ่ปรึกษาสมองเนี่ย โอ้ ย ยายลาวเป็นประสาทขาดความอบอุ่น ลูกหลานลาวบ่ฮัก อย่าถือสาลาวเลยค่ะ พุ้นนะ แฟนคลับปกป้องดีมากสำหรับบ้านฮัก AB เนาะ วุ่นวายอะไรกับบ้านเขาหนู ขนาดฉันเป็น FC เขาตูทุกวันยังไม่ปานนี้เลย เพิ่นว่านะคะ ร้อยพ่อพันแม่ วาสนาแฝดละจ้า ที่ได้มาอยู่กับน้องบอยน้องแอน ปู่ย่าตายายก็ฮักกะหอม เพิ่นสิเฮ็ดถูกใจซุคน มันเป็นไปบ่ได้ดอกเด้อค่ะแม่ๆ เนี่ย ใช่ค่ะ คุณป้าคุณยาย มีอะไรเก็บไว้ในใจนะคะ มันเป็นเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องของเรา คุณยายคุณป้าก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะจ๊ะ ช่วงนี้อากาศร้อนเดี๋ยวจะไม่สบายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก็แกก็ช่างคิดเนาะ ออกมาเป็นข้อความอีก ขนาดแกคิดเงียบๆ นะนี่ เขาทำงานค่ะ เขาทำงาน ทุกวันนี้ก็คือทำงานหาตังค์เพื่อลูกสาวสองคน ก็คือน้องเพชรน้องพลอย ที่รับอุปการะมาเป็นลูกบุญธรรมนั่นเองนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ สืบข่าว เสพข่าว อิหยังก็ตามแต่อย่างมีสตินะจ๊ะพี่น้องจ๋า คอมเมนต์อย่างเงี้ยเขาสามารถฟ้องได้นะ ถ้าบอสฟ้องอะฟ้องได้ ในการที่คุณมากล่าวหาว่าเขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ทั้งที่ความจริงน่ะมันไม่ใช่ มันเป็นเพียงความคิดของคุณ เขาตามสืบได้เบิดยายว่าเจ้าอยู่ไส เจ้าเป็นจั่งใด เจ้าอยู่จังหวัดใด เขารู้หมดนั่นแหละ ทุกวันนี้ไซเบอร์แบบพวกออนไลน์เนาะ ในการที่ค้นหาแป๊บเดียวแหละเจอแล้วว่า เออ เจ้าอยู่นี่ เจ้าอยู่นี่ นั่นแหละเนาะ ต่อไปนี้นะคะ จะคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์ให้มันให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องค่ะเนาะ แล้วก็คอมเมนต์ให้มันเป็นเชิงบวกซะดีกว่า อย่าลบเถาะ ศิลปินเฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแฮงแล้วพี่น้องค่ะ ยังมาเจอคอมเมนต์ที่ลบๆ แบบนี้อยู่ก็นั่นแหละพี่น้องเนาะ ร้อยพ่อพันแม่ ยังไงก็ตามแต่ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทางซ้อแอนบอสบอยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปให้ได้ แล้วก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะบอสเนาะ ขนาด FC ยังแบบว่าอีหยังโพดโพไปแล้วนะคะ อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ